สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้ลีตงเฮียกลับมาแล้วนะครับใน rov หลังๆเนี่ยผันตัวไปเล่น Roblox ซะเยอะนะฮะแต่วันนี้ก็กลับมาแล้วใน rov และวันนี้เราจะมาเล่น grakk ใน skin ใหม่กันเป็น skin ฟุตบอลโลก World Cup นะฮะ โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในส่วนของ YouTube Channel Awake นะครับแล้วก็ Facebook Page Awake Game และตอนนี้เราก็มี TikTok ด้วยเช่นเดียวกันอ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับและนี่คือ grakk นั่นเอง ตอนนี้เราต้องไปเลนล่างนะครับ โอเค แล้วก็เราจับคู่มากับสลิม กระต่ายป่า วันนี้เราจะไม่ถูกยิงกระต่ายแต่ว่ากระต่ายเราจะยิงเขานะครับ ไปไหนล่ะ ไหนดูสิเออกระโดดให้มันเข้าที่เข้าทางหน่อยมาแล้วครับอืมเจอกับพี่จอน จอนแจ๊สโอ้ grakk ชอบกินตับดิบนี่ มาเลย คนหรือกระสือ grakk ชอบกินตับดิบ จังหวะนี้ดึงพี่ยอดบึ๊บเอาละครับสลิมใส่อย่างเดียวตอนนี้โอ้โหอาดูอินมาครับ มากันท่าไว้ได้ อาดูอินนี่ถือเป็นตัวที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าถึกเหมือนกัน แถมมีท่าที่จู่โจมไกลด้วยนะครับ แล้วมากับพี่ยอด จังหวะนี้ไม่ได้เลยอะ จังหวะมันไม่ได้ ตอนนี้ก็แซวๆไปก่อนเอาตัวบังไว้ก่อนอันนี้ มาเลยพี่อดูอินมาหลบครับ หลบท่าสตันเขาหน่อย ลอยไปก่อนคีปเคิร์ฟ มาครับอาดูอินโดนหน่อย ตึงๆเหนียวเหนียวบอกเลยลูกนี้เหนียวเหนียวฮะ เรียบร้อยอาดูอินสู่ขิด เรียบร้อยฮะ หมดสติไปหาพระบิดา อ่าแล้วตอนนี้เหลือยอนคนเดียว แค่ยอนเหรอจะสู้สามตัวมาดึงโอ้โหเรียบร้อยยอน นาตายาไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือครับ ส่งยอนขึ้นสวรรค์ โอ้โหอิลูเมียนี่ก็แหมเจาะหัวอย่างเดียวเลย อย่างกับแท่นเจาะ เวทแท่นเจาะอะไรไงเนี่ยอ่ะ ตอนนี้เหมือนฝ่ายเราบอกให้ดูแถวๆมังกรไว้นะครับ สำรวจแถวนั้นอืมอาดูอินเห็นแวบๆไม่ได้นะครับ ยอนนี่ยิงยิงไกลอย่างเดียวตอนนี้ ไม่เห็นตัวเห็นแต่ธนู เห็นแต่ท่าเน้นยิงไกลแต่ไม่แรงเท่าไหร่ อ่า เขารู้ทันอาดูอินดึงมาเรียบร้อยครับจังหวะนี้สลิมดูได้แล้วพี่ดูได้แล้วแล้วยังไงต่อรอดไหมเรียบร้อยฮะสลิม ถือว่าทำได้ดีขอเติมเลือดแป๊บหนึ่ง อาดูอินตายไปสองนะครับ มาทีไรก็ตายทุกทีหยอดดึงเรียบร้อยครับสลิมต่อไหมสลิมสลิมจ๋า โอ้โหเอาละครับต่อคอมโบยาวๆไม่ทันนะครับนาตายาก็มาไม่ทัน ถือว่ายอนนี่จังหวะหลบใช้ได้นะครับ ดึงไปที่โอ้โห เรียกว่าต้องหนีฮะตอนนี้ต้องหนี อาดูอินมาอีกแล้วแม่เจ้าเก่า มาอีกแล้วนะฮะ โอเค อ่าหลบไปหลบเวทอิลูเมียไป ดึงไหมอาดูอินอีกแล้วอาดูอินอาดูอินบอกเลยเป้านิ่งสวัสดีจ้าเรียบร้อย โอ้โห ดุจริงๆ เรียกว่ากดอาดูอินสามทีเลยนะฮะ สามดอกฮะอาดูอิน ดึงย้อนไปโอ้โหเฉียว เฉียวหูซ้ายไป อ่าแล้วครับแวนการ์ดเรามาแล้ว ยังไงดีมา มาเลยดีกว่า จัดปุยจัดปุย ย้อนใช่ไหม ย้อนมาเมื่อกี้เห็นมีเอมิลี่ด้วยนะ เอมิลี่ก็ร้ายเหมือนกันมา มาอาดูอินก็เหรอ อาดูอินอีกแล้วเดี๋ยว skill ไม่พร้อม โอ้ยโดนมาทีลอยฟ้า ท่านี้ผักบุ้งลอยฟ้า มาอีกแล้วใช่ไหมไม่เข็ดใช่ไหม แม่อยากอยากจะดึงยอนให้ได้จริงๆเลย เรียบร้อยอาดูอินอีกแล้วโอ้โห ปล่อยจอยได้เลยเอาได้ไหมตอลิมตามนะครับนาตายาก็ยิงตามด้วยตอนนี้โอ้โห ไล่บี้กันเลยเดียวอ้าวนาคอสเรามาครับเก็บไม่เหลือครับอาดูอิน ตายไปสี่แล้วอาดูอิน โอ้ยเฉียวหูยอนอีกแล้ว ถ้าดึงยอนบอกได้เลยนะฮะตัวนิ่มๆแบบนี้แม่เคี้ยวอร่อยนักแหละ ตอนนี้นาคอสเราก็มาแจมข้างล่าง น่าจะสงสัยว่าทำไมข้างล่างมันมันมันปะทะอะไรกันบ่อยจัง โอเค ย้อนย้อนย้อนดึงดึงยอนมาแล้วครับดึงยอนมาตาตอนยอน แล้วก็แท็กให้นาตายาครับดึงยอนเรียบร้อยโอ้โหวันในที่สุด สำเร็จเป้าหมายนะฮะ ตามเป้าประสงค์ดึงยอนได้แล้วสบายใจเอามากันอีกแล้วตอนนี้ เอาดึงอุ๊ยดึงพลาดครับ โอ้ยมาแล้วครับอาดูอินเอมิลี่นะครับแล้วก็มีอิลูเมียด้วย อิลูเมียนี่ตัวน่ารำคาญเนี่ยมาแล้วอาดูอินวิ่งชน damage อย่างเดียวเลย วิ่งชน damage อย่างเดียวอาดูอิน แม่ ใจเขาได้จริงๆ ตอนนี้ยังไงดีนิ่งๆยังไม่มีอะไรสลิมก็หลบอยู่ในป่านะครับเห็นอาดูอินแวบๆแวบๆนะฮะ คีปมาแล้วอ่า อ่าอิลูเมียอีกแล้วตัวน่ารำคาญดึงมันซะเลยดีกว่านี่โดดปืด สู้คิดไหมเรียบร้อยปิดวิญญาณอารินมาช่วยไม่ทันนะโอ้ยโอ้ย จะแลกเลยด้วยตอนนี้โอ้โหกะว่าจะแลกเต็มที่ แม่ ดึงยอนไม่ถึงครับตอนนี้ เลือดเราก็เหลือน้อยแล้วตอนนี้กลับบ้านดีกว่า แต่เอาเข้าจริงๆก็ลุยต่อดีกว่าไหม ลุยต่อดีกว่า แหมเพื่อนเรากำลังมันนะฮะ กะว่าป้อมต้องแตกก่อนแหละแหมเลือดเราก็ยังพอได้อยู่เมื่อกี้เติมหลังป้อมไปด้วย พอขัดดอกไป อ่าแล้วตอนนี้ มันกำลังมันไงยอนมาแล้วเรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยยอนสู่ขิดอ้าวต่อด้วยอาดูอินเป็นไงล่ะ อ้าวแล้วอาดูอิน stun stun ต่อไหมเรียบร้อยไหมโอ้โหเรียบร้อยครับสลิมไม่รอช้านะฮะ แม่กระต่ายกัดมัน ช่วงนี้ อย่าให้สลิมติดสัตว์บอกเลย อ่าแล้วตอนนี้ไถป้อมครับ แล้วก็แวนการ์ดเราขึ้นมาแล้วด้วย ใจเย็นๆโอเค ไปเลยครับลุยเลยครับเอาป้อมให้ได้ตอนนี้เรียบร้อยครับ จัดไป อุ้ยตรงกลางนี่เขาก็เจาะเราพอสมควรทีเดียวนะครับอ่าแวนการ์ดเราปล่อยแวนการ์ดขึ้นไปก่อนแล้วกัน ไปลอบฆ่าเลนกลางดีกว่า เลนกลางเขาน่าจะมันน่าดู ดึงครับอืมเรียบร้อยหนึ่งตัว อิลูเมียโดนไหม ไม่น่ารอดฮะ เสร็จโจรโจรที่ว่าชื่อนาตยานั่นเอง เดี๋ยวนะ ทำไมเรามีตัวมูลาดด้วยเหรอ ทำไมเรารู้สึกว่าเหมือนเราเพิ่งรู้ว่าเรามีมูลาด ไปอยู่ไหนมา โอเค อ่าแล้วตอนนี้สอยสอยไว้ก่อนสอยคีป่าไว้ก่อน โอ้โห นาตาย่าเราดุใช้ได้ ไปกินลังแตนที่ไหนมาเอาละอาดูอาดูอินมาอีกละโอ้ย อาดูอินมาอีกละอืมบูแบบอืม หลับตาบูกันเลยทีเดียว ดึงครับเรียบร้อยครับอาดูอินไม่เหลือครับเสร็จนาตาย่าครับ โอ้โหเลือดน้อยยังยังจะกล้าเข้ามาสู้ มูลาดไปทำอะไรเนี่ย โอเค ถือว่ายังมีบทบาทมูลาดมาดึงอามิลีเรียบร้อย โอ้โห ปล่อยจอยเถอะครับปล่อยจอยแล้วไปเข้าซ่วมได้เลย ถ้าปวดเยี่ยวอยู่นี่ปล่อยจอยเข้าซ่วมได้เลยเอาย้อน ย้อนยังมาอยู่ ไม่น่าจะไหวนะดึงย้อนนะโอ้โห ดึงแบบนี้ร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียวแหวนมาแล้วครับโอ้โหมูลาด โชชะลีลาเขาเยอะจริงๆ โอ้โหตอนนี้ เรียกว่า <laughs> ยังไม่อยากให้ดูสกอร์เลยจริง สงสารเขาเหลือเกิน สิบเก้าหนึ่ง อาดูอินยังยังจะเปรี้ยว โอ้โหเสร็จมูลาดครับอย่างนี้ อาดูอินเขาเปรี้ยวจริง สุดไปเลย อ่าแล้วครับคีปมาแล้ว บุกเลยดีกว่า ไม่รอช้าครับไม่เสียเวลา ลุยกันแบบเต็มเต็มเต็มคาราเบลไปเลยดีกว่าอ่า อิลูเมียนี่ถือว่า ถือว่าลีลาใช้ได้แล้วผมจะกดทำไมเนี่ย มือไปโดนมือไปโดน อ่าละตอนนี้เลนกลางเลนกลาง ได้ไหมยังไม่ได้ โอ้โหดึงไม่ได้จังหวะเมื่อกี้ถ้าดึงได้จบ อือหือไม่ได้ไม่ได้ เอามากันละ ขบวนเขาแห่กันมาแล้วตอนนี้โอ้ยดูทางอ่าแล้วครับเราเข้าไปแล้วมูลาดเราดึงวืดครับแล้วจะดูดอีกกดผิดนี่เอา ยังได้ยังได้นิดหน่อยเอาแล้วครับตอนนี้ ถือว่ายังช่วยได้นิดหน่อยกันไว้ก่อน กันไว้ก่อนเอาแล้วตอนนี้โอ้โห เอาละ อาดูอิน นาตาย่าเราหมอบไปเรียบร้อยนะครับอาดูอินมา เรียบร้อยเสร็จมูลาดจบเฮ ย้อนย้อนย้อน เดี๋ยวย้อนใจเย็นย้อนใจเย็นเย็นรู้ว่าร้อน skin นะฮะ skin ใหม่ skin พี่แจ๊ดของเรานะครับ อ่าตอนนี้ปล่อยปล่อยวงแหวนมา ปล่อยมาไล่ศัตรูนะครับยอนพี่ยอนเราก็ถือว่า ต้องสู้เต็มที่แหละแหมแอบเชียร์ฝั่งตรงข้ามด้วยมาพี่ยอน โอ้ยไม่กล้าเอาดึงโอ้ย ดึงดูดเรียบร้อย โป๊ะเชะยังไงต่อ แอมิลี่โอ้โหแปลเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็ไม่รอด เจอกระต่ายยิงแทนที่จะยิงกระต่ายเจอกระต่ายยิงเรียบร้อย นาคอสก็เก็บแวนนะฮะอันนี้ ตอนนี้เดินเดินทางไกลกลับบ้านก่อน รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยกลับบ้านดีกว่าขอไปเติมเลือดแป๊บหนึ่งตอนนี้คลิปเราดันไปนะครับเลนกลาง โอเค ตอนนี้เหมือนกับทางฝั่งนาคอสนะฮะจะอยู่ทางเลนมังกร เหมือนป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นแล้วก็นาตายาออกไปรับมือเลนกลางก่อน อ่าตามไปครับสมทบสมทบ นี่ โอ้โหดุมากนาคอสเก็บแวนไปได้สบายๆเลยฮะล้วงแวนตัวนิ่มๆเลย โอ้โห วืดฮะวืดวืดวืดจังหวะไม่ได้ สลิมนี่ก็ตอนนี้โอ้โหหลอยอย่างเดียวนี้ เอ้ยดูดได้คลิปเฉยเลยเอาดูดอย่างนี้เอาครับมาเลยตันไม่ให้เด็กๆสนุกแล้วมึงไงคราวนี้ ผัวเขาให้โอ้โหสลิมดุ สลิมจัดว่าดุ เอมิลี่ก็โดนสลิมอีกโอ้โห สลิมนี่ double kill เลยนะตอนนี้ แล้ว creep ดันมาขนาดนี้ด้วย อิลูเมียคงไม่ไหวแล้วฮะ เรียบร้อยยอมแพ้ดีกว่า ไม่น่ารอด Victory ครับและนี่คือ Grakk ใน skin บอลโลกนะฮะ ได้ชัยชนะไปเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่กัน ว้าวที่สองครับทุกคน ที่สองสบายๆและได้เหรียญทอง support ด้วยโอเคใครอยากให้เล่นตัวไหนนะครับก็เม้นต์มาได้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพจ Facebook นะครับ Awake Game รวมไปถึง YouTube Channel Awake ด้วยแล้วกันวันนี้ Grakk และลีตงเฮียลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ